My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยผมก็พบกับมิสเตอร์ทีวีเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับเกมครูวิเศษจอมป่วนรีบอร์นนี่นะผมก็หลังจากที่ผม ไม่ได้เข้าเกมรีบอร์นมาประมาณเกือบ2เดือนหรือว่าเกือบ3เดือนว่าน่าจะประมาณ2เดือนนี่แหละครับก็น่าบอกเลยว่าได้ของมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเพชรที่ผมดองไว้กับแพ็คที่ผมเติมไปประมาณ100กว่าบาทนะผม ก็ได้วันนี้ได้เป็นประมาณ 4,000 เม็ดเลยนะได้เยอะมากผมก็ได้ตั๋วอีกนั่นเองนะผมก็ เป็นประมาณ30ใบนั่นเองนะผมแล้วผมจะไว้สุ่มตัวละครอย่างเจ้าโกเดระร่างในอนาคตนี่นะผมนี่ผมเนี่ย นี่ผมนี่โกเดระร่างอนาคตที่ยืนข้างๆกับฮิบาริเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอ้ผมพลาดได้ไงวะผมไม่ได้ตัวโคโคเดระนี่นะผมแล้วก็เรียวเฮก็ยังไม่ได้นี่นะผมแล้วก็ยังมีตัวของอาสปาน่า ก็ยังไม่ได้รามิกิก็ยังไม่ได้นี่นะผมก็ยังมีประมาณนี้มีประมาณ3ตัวที่ผมยังไม่ได้นะ ก็โอเคครับก็ เนี่ยครับกิจกรรมหวนคืนนะผมมาดูเลยนะผมมีของคุ้มมากผมไม่จะเป็นทั้งวันแรกนะผมได้รับการ์ดพลัง5ใบผมวันที่2ได้รับ การ์ดเลเวล5และการ์ด5ดาวนะผมประมาณ4ใบนี่นะผม4ใบเนาะแล้วก็นี่10ใบผมแล้วก็เศษสากล SSR 5เศษนี่ผมแล้วก็ชิ้นส่วนการ์ด100เศษพวกนี้ก็ได้ตัวละคร SSR 1ตัวแล้วพวกนี้ก็จะได้เป็นแล้วก็เมื่อลือก็จะได้เป็นกล่องนี่นะผมไม่รู้ว่าจะเป็นกล่องไหนเนาะเอาไว้เรารอดูมันประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีแพ็คของร้านค้าของคืนอะไรต่างๆนานาเห็นไหมเยอะมากๆเลยผมเห็นไหม บอกเลยว่าแพ็คแต่ละแพ็คนี่ก็คุ้มนะผมเดี๋ยวผมขอดูกันแพ็คใช่ไหม เฮ้ยนี่คุ้มนะผมนี่แค่6เหรียญเนี่ยผมแค่6เหรียญนี่นะ ได้ตอนนี้ตั้ง7วันนะ login นี่นะผมแล้วก็นี่ก็คุ้มครับผมนี่ก็คุ้มเหมือนกัน นี่ก็คุ้มครับผม ผมขอเติมแพ็คนี้เลยกันนะได้ตั้ง7ใบเลย login ทุกวันครับผมโอเคขอซื้อเลยปั๊บ ตาดาผมนี่เปิดหอยละ <laughs> โอเค ก็แล้วมันก็มีภารกิจต่างๆให้เราทำเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องผ่านหมดเลยก็ได้หมดทดสอบอะไรนั่นเองผมเราก็แค่เล่นตามที่มันบอกเราจะได้เหรียญนี่ซึ่งเหรียญนี้ก็สามารถเอามาแลกรางวัลพวกนี้ได้นี่นะผมก็คือมันจะหมดวันที่28เดือน11ก็คือวันที่28วันที่เท่าไหร่วะ เช่นวันที่26โหเมื่อลือก็หมดนะผมเพิ่งเข้ามาไง แล้วมันนับนะผมมันไม่ได้นับตั้งแต่วันที่แสดงว่าเจ้ากิจกรรมนี้มันน่าจะมานานนะแต่ผมไม่ค่อยเข้ามาเช็คนี้นะผมโอเคก็ ช่างมันครับเก็บทำให้มันแล้วเพราะผมก็แลกเอาการ์ดนี้มาแล้วนี่นะผมทั้งหมด9ใบนะถึงไหนการ์ดบาปลังนี่แหละแลกไปทำการ์ดเลย21ใบนะคุณรู้จะเก็บทันหรือเปล่านะ ไม่น่าจะทันนะผมมองว่าไม่น่าจะทันนะแต่ถ้าเกิด ขยันก็น่าจะทันนะผมแต่ผมกลัวผมไม่น่าจะทันนะผมโอเคงั้นขอ ดูกันแล้วกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ จุดติจุดเตอะอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับผมโอเค โอ้เศษนี่ผมมีเยอะยังวะ400กว่าเศษแล้วก็มีเศษสกุลนี่นะอีก16เศษ โอ้โหโกโคเรระนี่คือเท่มากๆเลยผมเดี๋ยวขอดูหน่อยซิคอลเลคชัน โกโคเรระเข้ามาตรงไหนอ๋อมันมีให้เลื่อนด้วยอ๋อ ว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่างเงี้ยช่องมันตันแล้วจะโกโคเรระมันจะมายังไงครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวของแลมโบ้ในอีก20ปีที่จะเข้ามาในตู้นี้นะผม แลมโบ้สังเกตว่าจะเข้ามาปะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะผมว่าจะรอสมเรียวเฮกับตัวโกโคเรระนี่อีก10ปีก็แล้วกันเนาะรอสะสมอะไรตอนนี้ดูหน่อยซิในกล่องยังเอาเข้ายังเรียวเฮ เรียวเฮยังไม่เอาเข้านะครับผมโอเค ไหนเอ่ยดูหน่อยซิมีอะไรมั่ง ยอมวงล้อก็แบบเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ก็แบบเดิมครับไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวขอดูภารกิจหน่อยซิไม่ได้เล่นนานนะภารกิจก็ลืมแล้วผม หมดฝึกตัวละครอะไรก็ได้อ๋อเพิ่มตัวละครโอเคก็พอจับได้นิดนึงครับผม เฮ้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบัมเปิดไว้นะผมว่าก็จะมายังคงเล่นอยู่นะผมแต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่สำหรับรีบอร์นะแต่ก็ยังจะทำคลิปรีบอร์มาเหมือนเดิมนะผมโอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าก็จะมาทำรีวิวเจ้าตัวอย่างวัคซีนแมนเนี่ยที่กำลังจะเข้าในวันแพนเดอะสต็อกเก็ตนะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี